อ้าวสวัสดีนะครับอ่า วันนี้ มีคนถามกันเยอะเหลือเกินว่า ขับรถอยู่ดีๆ หรือตอนเช้าบิดกุญแจรถได้ยินเสียงเหมือนวัวร้อง หรือเสียงท้องร้องก็ตามจากในรถหาสาเหตุไม่เจอ ผมบอกได้เลยนะครับอ่าคันของผมเนี่ยเสียงน้อยหน่อยเพราะผม อ่าใช้วิธีกำจัดเสียงไปได้ไม่นานแต่ถามว่ามีเสียงไหมพอมีนิดหน่อยเดี๋ยวลองฟังดูนะครับ เสียงมาจากลิ้นผสมอากาศนะครับ ของระบบแอร์ นี่คืออยู่คันเร่งนะครับกับเบรก อยู่ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับขาวๆนี่ มันจะ ถ้าอุณมันอยู่ที่อุณหภูมินะครับ จะเปลี่ยนการทำงาน อ่าพอมันเปลี่ยนการทำงานก็จะมีเสียงนะครับ ลองฟังดูนะครับ อาจจะไม่ชัดนิดหน่อย หลุดโฟกัสนิดนึง มันถามว่ามันทำงานตอนไหนขึ้นอยู่กับเราตั้งอุณหภูมินะครับ ถ้า ตั้งแล้วแอร์มันทำงานคอมเพรสเซอร์ทำงานเย็นไป มันก็จะลดอุณหภูมิ เอ้ยมันก็จะเพิ่มอุณหภูมิโดยการวนแอร์วนอากาศเข้ามา เป็นระบบของมันครับไม่อาจจะไม่ต้องลงลึกรายละเอียด แต่พอมันเคลื่อนที่มีเสียงวิธีแก้ไงครับ จาระบีครับนี่นะครับ ใช้จาระบีนะครับ อย่าใช้พวก ดับเบิลยู ดี สี่สิบ หรือ Sonax นะครับ พวกนั้นเป็นน้ำมัน มันจะลื่น แล้วก็พอฉีดไปปุ๊บ มันก็ไอ้ที่ควรจะเกาะมันก็จะไม่เกาะนะครับแล้วมันก็จะไปล้างจาระบีเดิม แค่นี้เองครับ หล่อลื่นมัน แค่หล่อลื่นมันแค่นั้นนะครับ เสียงก็จะลดลง นี่ผมยังฉีดไม่เต็มที่ อันนี้ครับ หรือว่า อ่าฉีดผิด <laughs> เปื้อนเลยเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเช็ดออก เดี๋ยวผมขอใช้อีกมือนึง ฉีดลำบากนิดนึง อ่าเงียบแล้ว หล่อลื่นมันก็เงียบแล้วครับ มันทำงาน smooth ขึ้นมันก็เงียบขึ้นถ้ายังไม่ smooth เราก็ ฉีดเข้าไปอีกได้ ตรงนี้นะครับถ้าตั้งตั้งอุณหภูมิ กับตอนสตาร์ทรถ ตอนบิดกุญแจรถจะมีเสียงนะครับใครรำคาญเหมือนเสียงวัวร้องหรือเสียงท้องร้องก็อยู่ตรงนี้นะครับใช้จาระบีได้เลยถ้าไม่มีสเปรย์จาระบีก็ จาระบีธรรมดาป้ายนิ้วครับป้ายเอาก็ได้ครับง่ายๆครับแล้วเสียงจะเงียบไปครับขอบคุณมากครับ